สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเอาเจอกันอีกครั้งนะคะในส่วนของเสริมประสบการณ์สาระที่สองเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน่วยครอบครัวอบอุ่นนะคะเอาวันนี้เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะอ่ะ ในครอบครัวเนี่ยคนเราเนี่ยเมื่อมาอยู่รวมกันแล้วเห็นไหมคะเราก็ต้องรู้จัก หน้าที่ของตัวเองนะคะคุณพ่อก็ไปทำงานคุณแม่ก็ไปทำงานคุณปู่คุณย่าก็ท่านชราแล้วใช่ไหมลูกอายุมากแล้วก็อาจจะว่า พักผ่อนอยู่บ้านคอยเป็นอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานใช่ไหมคะอ่าคุณแม่ก็ไปทำงานบางคนอาจจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกใช่ไหมลูกอ่าเราเป็นเด็กอ่าเราก็เป็นไงคะ มาโรงเรียนเรียนหนังสือใช่ไหมลูกอ่าเมื่อกลับจากโรงเรียนก็กลับไปบ้านตอนเย็นก็เป็นไงลูกทำการบ้านอ่าเวลาว่างเว้นจากทำการบ้านเสร็จเราก็ช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่อ่า กวาดบ้านถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ล้างจานอะไรก็ได้นะที่เราสามารถทำได้ใช่ไหมลูกเหมาะสมกับวัยของเราทีนี้ การปฏิบัติตนของคนในครอบครัวนี้ก็มีความสำคัญนะคะนอกเหนือจากเราช่วยงานบ้านแล้วเนี่ย การปฏิบัติตนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะอย่างเช่นอ่ะเมื่อเวลา คุณปู่หรือว่าคุณย่าของเราไม่สบายเนี่ยเห็นไหมคะอ่ะคุณพ่อก็เป็นไงคุณแม่ก็เป็นไงคะอ่ะพาท่านเนี่ย ไปหาหมออ่าเราก็เป็นไงลูกคอยดูแลช่วยเหลืออยู่ข้างๆใช่ไหมคะคอยเป็นกำลังใจให้นะคะเอาอยู่เป็นเพื่อนท่าน เมื่อเวลายามว่างจาก ไม่ไปโรงเรียนหรือว่า โรงเรียนหยุดหรือว่าปิดเทอมอะไรเราก็เป็นไงลูกเสาร์อาทิตย์เราก็นั่ง อยู่เป็นเพื่อนท่านใช่ไหมคะ คอยดูแลท่านเผื่อบางทีท่านอาจจะว่า อาศัยไว้วานให้เราไป หยิบนู่นหยิบนี่ให้ได้ใช่ไหมคะเราก็นั่งเล่นอยู่ใกล้ๆกับท่านนะคะเป็นเพื่อนท่านอ่ะทีนี้ เนี่ยการปฏิบัติตนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะในครอบครัวเนี่ยเมื่อเราอยู่รวมกันเราก็ต้อง ปฏิบัติตนที่ดีต่อกันใช่ไหมคะเอาเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ลูกเนี่ยทำในส่วนของแบบฝึกนะคะในส่วนของแบบฝึกนี้ก็บอกว่านะคะ วาดภาพการปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะเอา เด็กๆดูนะคะเอาภาพไหนที่เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะเอาการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเอาลูกดูนะคะเอา ภาพไหนเอ่ยลูกก็ดูเป็นภาพที่ การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเอาเมื่อลูกดูแล้ว ว่าเป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องลูกก็เป็นไงคะอ่าระบาย สีให้ สวยๆนะคะเอาเมื่อระบายสีเสร็จก็เป็นไงคะเอา ฝึก เขียนชื่อ สวยๆแล้วก็อะไรด้วย ชั้นใช่ไหมคะเอานะคะระบายสีสวยๆฝึกเขียนชื่อเขียนชั้นให้ถูก ต้องนะคะ